เรามาต้มฟักทองญี่ปุ่นนะ เราล้างก่อนนะครับ เพราะว่าเราทานเปลือกด้วยนะ อันนี้ผมใส่น้ำส้มสายชูไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราแช่ไป สิบห้า นาทีเลยนะครับ เพื่อให้เขาสะอาด เผื่อมียาฆ่าแมลงอะไรเขาจะได้ครบสิบห้า
อันนี้ดึงออก
นาทีแล้วนะครับ เราก็มาล้างอีกน้ำนึงนะ ต่อไปเราผ่าเลยนะครับ ผมผ่ากลางเลยนะ ผมจะผ่าเป็นสี่ซีกนะฮะ ช้อนฟ้านนะครับ ต้องจุกมันนะครับ เพื่อความสวยงามเราตัดออกหน่อยนึงนะหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ค่อยนึ่งนะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ เราใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วแต่ชิ้นของเราถ้าชิ้นโตๆก็ สิบห้า นาทีชัวร์ๆนะครับ แต่ผมเนี่ยชิ้นของผมเนี่ยผมนึ่งแบบนี้ประจำนะ ผมก็จะใช้ประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ นี่นะครับ เราตั้งเวลาได้เลยนะครับ สิบสาม นาทีนะดีอย่างหนึ่งนะครับ ใช้เตาไฟฟ้าเราสามารถที่จะตั้งเราไม่ต้องเฝ้าตอนนี้ครบ สิบสาม นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ คือใช้ร้อยองศาก็พอนะร้อยองศา สิบสาม นาทีนะ เห็นไหมครับ แล้วเรามาดูนะครับว่ามันเปื่อยไหม อันนี้ชิ้นหนาสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ เปื่อยนะครับ อันนี้ สิบสาม นะ ถ้าใครชอบแข็งๆหน่อยนะ สิบ ก็พอนะ นี่นะครับ เปลือกเขาทานได้นะ เหมือนกับฟักทองที่ว่าเป็นลูกใหญ่ๆนะ เราเอาเปลือกเขาไม่ค่อยอร่อยนะ แต่นี่เปลือกเขาอร่อยดีนะครับ ผมทานแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้ม สิบถึงสิบห้า นาทีนะ แล้วแต่ของเราลูกใหญ่หรือไม่นะครับ ผมลูกเล็กนะฮะ สิบสาม นาที ผมก็ว่าเริ่มเปื่อยแล้วนะ ก็อาจจะ สิบ นาทีก็ได้นะครับ